โอ้โห สุดยอดความโหด ราชบุรี เอฟ ซี ชั่วโมงนี้บอกเลยว่า โหดจัดยิงไม่ยั้ง ยิงไม่เกรงอกเกรงใจ ฮ่าฮ่าฮ่าฟอร์มอย่างเดือด เกมลีกนัดล่าสุดเพิ่งถล่มขอนแก่นยูไนเต็ดไปแมปยับยับเจ็ดประตู นึกว่าสุดแล้วใช่ไหม ยังเกมล่าสุดในศึกช้าง FA Cup เจอสุพรรณบุรี เอฟ ซี จัดหนักกดไปอีกเจ็ดดอก เรียนหน้าถล่ม สกอร์บอร์ดแทบพัง แฟนบอลที่เข้าไปดูนี่ คุ้มยิ่งกว่าคุ้ม ตะโกนกันคอแทบแตก พี่อาคมสิงหราชเดโชชัยถึงกับบอกว่า ยิงโหดเหมือนโกรธใครมา จริงแท้แน่นอน พี่อุเด็กเมืองราช คอนเฟิร์มสั้นๆ แต่ชัดเจน โหดจัด คุณนัชพลชิงสโกมองขาด ในไทยลีกยิง เจ็ด ใน เอฟ เอ ยิงเกียรเกียรงวดนี้ เจ็ด มาแน่ ๆ ครับ เจ็ด แบบ เลข เจ็ด มันต้องมาแล้วจังหวะนี้ ฮ่าฮ่าฮ่าคุณอาตีเห็นฟอร์มนักเตะบางคน แล้วอดใจไม่ไหว ตาหน้าจับต่อสัญญายังจะพรี ฟอร์มแบบนี้ต้องรีบต่อสัญญาด่วนๆ คุณเสพความรู้สึกดีๆ แซวขำๆ สุพรรณเป็นเหมือนพี่น้องกันไม่ใช่ไง ฮ่าฮ่าฮ่าพี่น้องก็ต้องยิง เอ้ย ไม่ใช่ ช่วงนี้บอกเลยว่า แฟนบอล ราชันมังกร แฮปปี้สุดๆ ยิ้มแก้มปิกกันทั่วหน้า ขอให้รักษาฟอร์มสุดโหดแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆ นะครับ และที่สำคัญวันนี้เป็นวันคล้ายวันเกิดของพี่ฟลุกธนวัฒน์นิติการจนาประธานสโมสรด้วย ให้มีความสุขมากๆ สุขภาพแข็งแรง คิดสิ่งใดสมปรารถนา ทีมราชบุรีประสบความสำเร็จยิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับ Happy Birthday ครับพี่ฟลุก